สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษ อี พี ที่ สามสองหนึ่งนะครับสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีเวลาเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับนี่นะครับ สภาพสวยนะครับสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่นะครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองครับมีมวลสารนะครับ คมลึกนะครับหมายเลขสองนะครับ สมเด็จหมายเลขสองครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ยครับมีมวลสารนะครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดทรงประมูลนะครับเนี่ยครับ สมเด็จวัดทรงประมูลครับเป็นพิมพ์ คล้ายๆแหวกม่านครับเป็นพิมพ์แหวกม่านครับ กุวัดทรงประมูลนะครับเนี่ยครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดครับหมายเลขห้าครับ เตารีดหลวงปู่ทวดหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับ เหรียญหลวงปู่ทองวัดลาดโยธาเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ ใต้ฐานมีหมายเลขนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะครับ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับหูเชื่อมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นคุณแผนนะฝังพลอยแล้วก็มีตะกรุดนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ คุณแผนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยานะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นชินราชนะครับเนื้อดินนะครับลงรักปิดทองนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระวัดลังสีนะครับ นี่เป็นพระผงวัดลังสีนะครับ สิบเอ็ดนะครับ สิบสองนะครับเป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์สมาธินะครับหมายเลขสิบสองนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นเหรียญเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับเนี่ยแจกทานนะครับ แจกทานวันเกิดนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับอยุธยานะครับ สิบหกนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพระลือนะครับ เนื้อดินนะครับ สิบแปดนะครับเป็นเต่านะครับ เต่าหลวงพ่อสนิทนะครับ เป็นหินแกะนะครับเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะครับ หูเชื่อมนะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นเครื่องรางเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงพ่อสั่งวัดนากันตมนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นผักคงเนื้อดินนะครับเนี่ยครับสภาพหิ้งๆเลยนะครับ ผักคงเนื้อดินครับหมายยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับ เนื้อว่านนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญอาแปะลงสีนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังมีมวลสารมีจีวรและตะกรุดนะครับ ก็มีหมายเลขนะครับ ยี่สิบหกก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสามหกนะครับเนี่ยครับรุ่นเสาห้า เฮงเฮงเซ็งลีฮอนะครับเนี่ย ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ คมชัดเลยนะครับ จีวรนะครับ ยี่สิบเก้าก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ สามสิบนะครับเป็น หลวงพ่อชื่นวัดญาณเสนรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเคลือบนะครับ วัดญาณเสนนะครับ มีตะกรุดแล้วก็มี มียันนะครับด้านล่างนะครับ หลวงพ่อชื่นวัดญาณเสนนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ